ท่านเปาข้าน้อยเห็นสมควรว่าเฮาต้องเฮ็ดกำแพงอยู่ด่านครับท่านเปา
เจ้าบ่ได้ยินบ่ว่าพ่อใหญ่ฮุนเซนถ้าว่าเฮ็ดกำแพงนั่นมีเรื่องมีสงครามแน่นอนแล้วว่า
เออท่านเปาเว้าอยู่นี่ท่านเปาย้านพ่อใหญ่ฮุนเซนซั่นบ่ครับท่านเปาคือสิต้องไปย้านคนจังซั่น
สิไปย่านหาที่แตกหยังพ่อใหญ่ฮุนเซนย่านคนบ่ให้เซ็นนี่หลายกว่าโดยเฉพาะเจ้ามือเลขกำแพงมันต้องเฮ็ดกำแพงสูงๆบ่ต้องเห็นหน้ากันอีกแห่งดี
ท่านเปาเพิ่นตรวจสอบเรียบร้อยว่าผู้หญิงที่มาฮ้องกากๆใส่ทหารเฮานี่อาจเป็นทหารหญิง
ช่วงนี้เขาต้องเตือนทางเขาไว้ มันสิมีการยั่วยุกันเกิดขึ้นหลายเติบเขาต้องระวังตัวบ่ให้มันเกิดเหตุ
ถ้ามันไม่เฮ็ดหน้ากวนตีนใส่เฮาเด้อครับท่านเปามันยื่นหน้ามาแลบลิ้นซะเฮาสิเฮ็ดจังได๋ดีครับ
ผมยื่นหน้ามาแลบลิ้นก็ตีนถีบหน้ามันเลยนะเว้ยแล้วก็บอกมันว่ายุ่งจับหน้าผากก็เลยตบให้
ท่านเปา
แล้วทหารของเฮาที่ไปลาดตระเวนมานี่บังเอิญไปเหยียบกับระเบิดครับท่านเปากับระเบิดเอากับระเบิดผู้ใดบาดนี่ผู้ใดไปวางไว้น่ะ
ตอนนี้ยังสืบบ่ได้ครับท่านเปากำลังหาอยู่ว่ามันระเบิดมันของผู้ใดครับ
สิไปหาให้มันยากให้หยังระเบิดของสิบ่แม่นอสมเอาไปวางดอกเว้ยระเบิดเด้บ่แม่นไส้อเบียดเด้เดี๋ยวนี้สิมาเฮ็ดแบบนี้มันผิดกฎสัญญาต้องห้ามวางทุ่นระเบิด
แต่ท่านเปามันก็ต้องตรวจสอบด้วยครับว่ามันเป็นระเบิดใหม่หรือระเบิดเก่า
บุกเขาก็บุกระเบิดเขาก็เอามาวางเขาว่าพอเฮ็ดอีหยังจักอย่าง
มันบ่ได้เด้ครับท่านเปาผู้นำเพิ่นบอกว่ามันต้องเห็นแก่ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเฮาย่อแผ่นดินนี้คือเจ้าบ่ได้ครับท่าน
เออข้าจะเห็นความสัมพันธ์เจ้าของกับเขาอยู่นั่น บัดเขาบ่เคยมองเห็นความสัมพันธ์ของเฮาจักเถื่อมันเป็นจังไดบาดเอาแต่แม่มันเฮ็ดเจ้าของซั่นบ่
ในตกลงสัญญาเนี่ยครับผู้ใดก็สร้างครับที่ยิงก่อนผู้นั้นคือคนผิดท่านเปาก็นั่นแล้วเฮายิงก่อนบ่ได้ครับมันเป็นกฎ
แม่นครับท่านเปาเฮาสิไปเฮ็ดหยังก่อนบ่ได้เพราะว่ามันเป็นกฎครับท่านเปา
โอ้ยมีกฎข่อยก็เห็นแต่พระธุดงค์เท่านั้นละเว้ย
เออมันคนละกฎครับท่านเปาอันนั้นมันกฎปักพักนอนตัวครับท่านเปาเฮาสิเป็นฝ่ายเริ่มก่อนบ่ได้เด็ดขาด
ข่อยก็บ่ได้บอกว่าสิไปยิงไปรบเขาได้ละท่านกงสุล
แล้วท่านเปาหมายความว่าจังไดครับ
เอาเขาบุกรุกเขาล้ำอธิปไตยเขาเฮ็ดหยังบ่ดีเขาขู่อีหยังมานายกกับรัฐมนตรีต่างประเทศก็เปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณชนต่อสังคมโลก
เพิ่นอาจสิใช้สูตรแบบว่าบ่ตอบโต้กลับคืนเพื่อให้เห็นเฮาว่าเป็นคนดีเด้อครับท่านเปา
แม่นรัฐมนตรีรัฐบาลมันเบิ่งหนังหลังข่าวหลายสมบูรณ์นี่เห็นแต่นางเอกหลังข่าวแหละทำท่าทำอ่อยถือเขาแกล้งดูเป็นคนที่มิตรกุสิตีนตำมาต้องบาดเดียว
อันนี้เฮาควรเปิดเผยข้อมูลต่อสังคมโลกต่อประชาคมโลกอีหลีบ่ครับท่านเปาในเรื่องการที่เฮาถือกลั่นแกล้งกลับคืนนี่ครับ
อันใดเป็นความจริงเขาก็เปิดเผยชี้แจงตรงๆว่าอันนี้มันเป็นของเฮาตั้งแต่สมัยใดมาแล้วเอาภาพเอาหยังยืนยันรัฐบาลต้องประกาศตัวแต่ละมือแต่ละเว้นบ่ว่ากันเฮ็ดแม่มันหยังเฮ็ดให้แตะกูด่านี่ล่ะ